สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับคุณอ้อดีคอนแทคนะคะค่ะ สั่งซื้อดีคอนแทคกับคุณอ้อนะคะ วันนี้ได้ของแท้ 100% แน่นอน วันนี้นะคะอ้อก็จะมาพาทุกท่านนะคะ ตรวจเช็คสินค้าดีคอนแทคของแท้ 100% ต้องดูจุดไหนบ้างนะคะ เดี๋ยวเราไปดูด้วยกันเลยค่ะ ค่ะ ของแท้นะคะ กล่องดีคอนแทคของเราจะเป็นกล่องสีทองแบบนี้ค่ะ แล้วก็มีโลโก้นะคะ อยู่ด้านหน้าค่ะในส่วนของ QR code จะมีทั้ง 2 จุดเลยอยู่ด้านบนกล่องนะคะ QR code นี้จะต้องสแกนได้จริงด้วยนะคะค่ะ แล้วเราก็ต้องมีบาร์โค้ดด้านล่างด้วยนะคะ ที่อยู่ตรงนี้นะคะค่ะ ส่วนผสมนะคะของ ดีคอนแทค เนี่ยเข้มข้นมาก แล้วก็สามารถที่จะช่วยฟื้นฟูดวงตาการของท่านได้อย่างแน่นอน วันนี้ค่ะ ในส่วนของ QR code นะคะ สามารถสแกนได้จริง เดี๋ยวอ้อจะสแกนให้ดูนะคะ เดี๋ยวเราดูกันเลยค่ะ ว่าเวลาเราสแกนเนี่ย มันจะต้องขึ้นมานะคะ มีตัวเลขที่สแกนได้จริงด้วยนะคะ เป็นเลขล็อตที่เบิกจากสำนักงานใหญ่เลยนะคะค่ะ ขึ้นมาแล้วนะคะ ถูกต้องเลยกล่องนี้เป็นของแท้ 100% นะคะค่ะ ทุกท่านนะคะที่มีปัญหาดวงตานะคะ สามารถสั่งดีคอนแทคทานได้เลยวันนี้ค่ะเอามาตอกย้ำความมั่นใจ จะทานให้ดูกันเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาทานกันเลยค่ะ แกะออกมาดูกันค่ะว่าดีคอนแทคของแท้นะคะ เม็ดสีอะไรนะคะ เดี๋ยวดูกันค่ะ ใน 1 กล่องนะคะดีคอนแทคจะมี 3 แผงแบบนี้นะคะ แล้วก็ วิธีการทานหลังอาหารเช้า 2 เม็ด และก็หลังอาหารเย็น 2 เม็ดนะคะ อ้อขออนุญาตแกะออกมา 2 เม็ด ใน 1 กล่องจะมี 30 เม็ดนะคะ เป็นเม็ดสีส้มแบบนี้ค่ะ ทานง่ายนะคะ เดี๋ยวทานให้ดูเลยค่ะ ทานเรียบร้อยแล้วนะคะ ทานง่ายค่ะ รสชาติไม่ขมนะคะ ค่ะ ผู้ที่มีอาการนะคะ ไม่ว่าจะเป็นต้อลม ต้อเนื้อ ต้อกระจก ต้อหิน หรือจอประสาทตาเสื่อม วุ้นในตาเสื่อมนะคะ เป็นเบาหวานขึ้นตา สามารถทานดีคอนแทคฟื้นฟูอาการของท่านได้เลยนะคะ ค่ะ อาการของท่านจะเริ่มดีขึ้นตั้งแต่กล่องแรกเลยค่ะ วันนี้ค่ะ โทรสั่งซื้อนะคะดีคอนแทคกับคุณอ้อจะได้ของแท้ 100% เลยนะคะ เบอร์โทรที่กำลังขึ้นอยู่นี้เลยนะคะ อย่าลืมโทรมาค่ะ
ครับสวัสดีครับผมวิรพันธ์นะครับก็อายุ53ปีนะครับ
ค่ะ
ปัญหาของผมก็คือ
ค่ะ
เวลาคือเราสังเกตตัวเองว่า ช่วงเนี้ยคือมันมีพวกหมอกจางๆเวลาคือมัน
เป็นหมอก
ใช่
จ้ะ
มันจะมองไม่ค่อยชัดนะครับเหมือนเมื่อสมัยวัยรุ่นหนุ่มๆนะครับ
ค่ะ
แล้วกลับมาเนี่ยครับผมอยู่ข้างนอกเสร็จกลับมาก็ต้องมาทำคอมก็ต้องใช้สายตาครับสายตาก็
ค่ะ
ทำดูสมาร์ทโฟนบ้างอะไรเงี้ยก็คือ ก็มี เป็นอุปสรรคในการทำงานบ้างความมั่นใจมันก็น้อยลงบางทีก็ต้องขับรถนะครับขับรถไกลๆอย่างเงี้ยต้องออกต่างจังหวัด
ค่ะ แล้วแพ้แสงไหมคะพี่เวลาขับรถแพ้แสงไหมคะ
มันจะพอแสงจ้าๆเราก็จะหรี่ตาหน่อยจะยี้ตาหน่อยนะครับ
อืม ค่ะค่ะ
ก็มีปัญหาตรงนี้ครับ
ค่ะมีปัญหาตรงนี้เนาะแล้วได้มาพบกับผลิตภัณฑ์ดีคอนแทคได้ยังไงคะพี่
ครับ ก็พอดีรู้จักกับ คนที่เขาแนะนำมานะครับจากคุณส้มอะไรเงี้ยแนะนำมาก็บอกว่าเอ้ย
จ้ะ จ้ะ
ก็พวกกันแหละอายุพอๆกัน 50กว่าเหมือนกันครับก็เลยแนะนำมาบอกว่าลองทานตัวนี้ได้ไหมเออมัน
จ้ะ <chuckles> ค่ะ ค่ะ
อาจจะให้ ดูดีขึ้นอุปสรรคอะไรต่างๆเนี่ยผมเขาก็ให้มากล่องหนึ่งนะครับก็ต้องตรวจสอบก่อนนะครับว่าเป็นยังไงดู
ค่ะตรวจสอบเนาะว่าปลอดภัยไหม
อย.เลขที่อะไรผมก็เช็คทางเน็ตนะครับทางกรมทางเกิมอะไรอย.ถูกต้องนะครับถูกต้องตามระเบียบนะครับผมตอนนี้ก็ถึงเวลาที่เราจะต้องทานแล้วเพื่อนให้มากล่องหนึ่งก็ลองทานดูนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ก็สังเกตตัวเองทานดูผมทานไปสัก แผงหนึ่งก่อนนะครับประมาณอาทิตย์
ค่ะหนึ่งแผงนะคะ
หนึ่งแผงก่อนนะหนึ่งแผงก่อนก็
จ้ะ
สังเกตตัวเองว่า before after ตอนนั้นเราเป็นอย่างนั้นพอช่วงเวลานี้เราก็ดูแล้วมัน
ค่ะ
ก็ชัดขึ้นชัดขึ้นนิดหน่อยหมอกจางๆก็
ค่ะ
ค่อยหายไปบ้างนะครับแต่ว่าไม่ใช่ว่าจะชัดแจ๋วอะไรเพราะผมเพิ่งเริ่มทานนะครับ
ค่ะก็เริ่มดีขึ้นเลยตั้งแต่แผงหนึ่งิแผงแรกนะคะ
ครับเร่มดี ครับครับ
ค่ะก็การมองเห็นเริ่มหมอกเริ่มจางลงนะคะ
ครับครับ
แล้วการใช้สายตาคอมพิวเตอร์ก็ดีขึ้นไหมคะ
ดีขึ้นครับก็คือ
ดีขึ้นนะคะ
เวลาขับรถขับราอะไรเวลาออกหน้าไซต์งานเนี่ยก็มีความมั่นใจขึ้นนะครับไม่เหมือนเมื่อก่อนนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ผมอยากจะบอกท่านที่ มีปัญหาเหมือนกับผมนะครับจะทานอะไรนะครับทานเนี่ยต้องตรวจสอบก่อนนะครับสายตาเนี่ยเป็นอวัยวะที่สำคัญต่อเรานะครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ
บอดขึ้นมาหรือมีปัญหาขึ้นมาหนักขึ้นเนี่ย
ค่ะ
มันจะรักษาลำบากแล้วมีเพื่อนแนะนำมาให้ไปหาหมอไปผ่าตัดไหมซึ่งตรงนั้น ผมยังไม่อยากไป
อืม ค่ะ
มันเสียหลายอย่างนะหนึ่งเสียตังค์สองเจ็บตัวเสียเวลาอะไรต่างๆนะครับ
ค่ะ
ลองรักษาตัวนี้ดูก่อนว่าตัวนี้มันรักษาจากภายใน
มันช่วยฟื้นฟูได้เนาะจ้ะอืม
ใช่ภายในออกมาแต่ว่าผ่าตัดเนี่ยคือมันเดี๋ยวมันลอกอะไรมันก็เดี๋ยวสักพักนึงก็เป็นอีกอะไรเงี้ยฮะ
ค่ะนะคะค่ะก็คุณพี่ได้ทานไปแล้วเนี่ยรู้สึกว่ามั่นใจแล้วก็ไม่มีผลข้างเคียงนะคะหลังจากทานไปแล้วก็รู้สึกว่าปลอดภัยนะคะ
ครับไม่มีครับไม่มีครับ
ค่ะ ค่ะวันนี้ค่ะคุณพี่ก็ได้มายืนยันนะคะว่าวันนี้ได้ทานดีคอนแทคแล้วนะคะเพียง1แผงแรกก็มีอาการดีขึ้นอย่างชัดเจนนะคะค่ะทุกท่านมั่นใจนะคะว่าสินค้าดีคอนแทคนะคะของเรานะคะถ้าโทรสั่งซื้อกับคุณอ้อนะคะได้ของแท้
ครับ
100% นะคะเบอร์โทรด้านล่างนี้ค่ะ ป้าชื่อ
ชื่อลำลาจ้ะ
จ้ะก่อนหน้านี้คุณป้ามีปัญหาดวงตายังไงบ้างคะ
ป้ามีปัญหาดวงตาก็คือดวงตาพร่ามัว มองไม่ค่อยเห็นมองไม่ชัดเลย
ค่ะ
แล้วพอกินคอนแทคเข้าไปก็
แล้ว
รู้สึกว่าดีขึ้นดีขึ้นจ้ะ
จากที่แบบเคยมองต้นไม้หรือว่าออกไปทำงาน
เคยที่มองไม่เห็นมองภาพมัวไปหมดที่มองไม่เห็นเลยกลับมองเห็นดีขึ้นดีขึ้นเรื่อยๆจ้ะ
ค่ะแพ้แสงดวงอาทิตย์ไหมคะคุณ
แพ้จ้ะแพ้ตอน น้ำตามันค่อยจะไหลอ่ะแพ้พอเดี๋ยวนี้ไม่แพ้แล้วจ้ะมองเห็นดีขึ้น
ค่ะทุกท่านนะคะที่มีปัญหาดวงตาแพ้แสงแสบคันเคืองตาเป็นต้อนะคะต้องการทานดีคอนแทคค่ะโทรสั่งซื้อเบอร์โทรด้านล่างนี้ได้เลยค่ะ
ชื่อรณกรรอดสันเทียนะครับ
ค่ะ
อายุตอนนี้ก็57 ปี นะครับสายตานะครับสายตานี่เป็นต้อกระจกตาเสื่อม แล้วก็สายตาสั้นประมาณ
ค่ะ
1,200นะครับวิสัยทัศน์ในการมองแย่มาก
ค่ะ
นะครับแต่ตอนนี้หลังจากทานผลิตภัณฑ์เสริมอาหารดีคอนแทคนะครับ
ค่ะ
แล้วรู้สึกว่ามีความมั่นใจมากขึ้นนะครับป้ายทะเบียนรถคันหน้าที่อยู่หน้าเรานะฮะก็มองอ่านออกแม้กระทั่งตัวจังหวัดทำให้เกิดความมั่นใจในการขับขี่รถยนต์ได้มากขึ้นครับ
ค่ะนะคะทุกท่านนะคะที่ได้ดูคลิปนี้อยู่ค่ะเราก็ได้ลังเลนะคะในการที่จะตัดสินใจทานหรือไม่นะคะดีคอนแทคของเรารับรองค่ะว่าทานแล้วปลอดภัยนะคะผู้ที่มีอาการแพ้แสงแสบคันเคืองตาหรือเป็นต้อวุ้นในตาเสื่อมจอประสาทตาเสื่อมนะคะ สั่งทานดีคอนแทคได้เลยค่ะเบอร์โทรด้านล่างนี้นะคะหลังจากที่เราได้ดูคลิปวิดีโอหลายๆท่านทานไปแล้วมีอาการดีขึ้นทุกท่านเลยนะคะวันนี้อ้อเองก็มาตอกย้ำความมั่นใจให้กับทุกท่านนะคะว่าถ้าสั่งซื้อดีคอนแทคกับคุณอ้อนะคะจะได้ของแท้ 100% อย่างแน่นอนนะคะอย่าลืมโทรมาสั่งซื้อนะคะเบอร์โทรที่กำลังขึ้นอยู่นี้เลยนะคะโทรมาได้เลยค่ะ